ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บ่าวเมืองใต้พารวยนะครับผมนี่นะครับผม
พี่บ่าว
เอฟ ซี นะครับผมนี่นะครับผม
ผมอยากไปขนน้ำขนอะไรช่วย
คุณแม่สายซิ่งนะครับผมผมตั้งฉายาให้นะครับผมมาจากกาฬสินธุ์นะครับงวดก่อนก็แสนแตกงวดนี้ไม่รู้จะแตกเท่าไหนนะครับเดี๋ยวไปถามแม่กันให้แม่ขนของก่อนนะครับให้ชมก่อนนะครับผมนี่ไง ครับคุณแม่สายซิ่งผมนะครับผม
เอาเสียสังเสียสัง
นี่ นี่นะครับผม เอฟ ซี ขนแม่ขนของมาเพียบเลยนะครับผมนี่นะครับผม
อันเตรียมผ้าหุ้มผ้าที่สิมานอนพี่สิแม่
ดูนะครับผม เอฟ ซี นะครับผม
จ้า
นี่นะครับผม รอบก่อน
เอามาฝาก
จ้า
ของมาฝาก
ครับผมนี่นะครับผมโอ้ งวดนี้ งวดนี้สงสัยไม่ใช่แตกแสนแล้วนะครับผมถ้าขนมาแบบนี้นะครับผมดูนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผมโอ้
เอาผ้า
ครับผม
หาหนาวมาหนาวกันแล้วไป
นี่นะครับผมคุณแม่นะครับคุณแม่สายซิ่งผมนะครับผม มาจากกาฬสินธุ์นี่นะครับคุณแม่ขับรถมาเองเลยนะครับผมนี่ ดูนะครับผมมาจากกาฬสินธุ์มาอุดรนะครับผม เอฟ ซี นี่เนี่ยมามาด้วยความศรัทธา นี่นะครับมาด้วยความศรัทธานะครับผมศรัทธาองค์ปู่องค์ย่านะครับผมขอแล้วได้โชคได้ลาภเดี๋ยวเราก็ไปตามถามคุณแม่ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
โอ้ยมาหลาย
นี่นะครับผม
อย่าไปว่าให้มีหนี้มีสินได้
อันเพราะว่าให้มีทรัพย์มีสินแม่บัด
มีทรัพย์มีสินแต่ดอก
ให้หมดหนี้หมดสินนะครับแม่ นี่นะครับผม
รอบ
มารอบก่อนนะครับผม
โอปอกับเบิกทรัพย์เด้อจะได้เห็นหน้ากันบ่อยๆเด้อ
จ้านี่ครับผมแม่กลับมาอีกรอบนะครับผม
ก้อนหมูงามงามดอก
ขึ้นว่างงั้นเพิ่นน่ะแม่
รวยเด้อ
โยออกหาหมอว่าง
นี่นะครับผม
ทานเอา
นี่ครับ
จุดทูบได้จุดทูบบ่บ่ เบิกได้จุดทูบอยู่บ่ เบิกครับได้จุดทูบบ่
แม่หาวใส่ตัวใด
ก็สิกวดเอาตัวอ่อนอันอันเบิกทรัพย์ว่ายังไง
ตัวสามตัว
สามตัวนั่นแหละอย่างนั้นอันนั้นแหละสามตัวนี่แหละ
ได้ทั้งเครื่องนั่นล่ะ
ล่ะ
เบิกทรัพย์มาห้าอันห้าสี่สี่ห้า
บ่
กับศูนย์เจ็ดแปดละลาย
บ่เอา
แต่ว่าก็ดึงเบิดสุโต แต่ว่าดึงดึงหนักนะห้าสี่ก็สี่ห้า
บ่ค่ะ
กับศูนย์เจ็ดแปด เอฟ ซี เขาฝันดี
โอ้เอาก็สิไปห้าเอารางวัลที่หนึ่ง
กลับด้วยนะแม่เด้อ
ค่ะ
กลับน้ำได้แม่ กลับมันก็เปิด ยายนี่ว่าโอ้ยเฮาอยากบ่เฮาบ่เฮายังมาดึงน้ำเฮาอีกอยู่อันเฮาเฮามา มาดึงน้ำกันนี่เดี๋ยวนี้
เขาดึงแต่สิบเก้าตีห้าวเอาแต่สิบเก้าตีว่างั้น
โอ้
เอาแม่จับนิ่งๆแล้วจ้าเดี๋ยวเพิ่นสิสู้มาดอกเออ
ย กะยัน
อันงวดนี้คันมากน้ำบ่กับเบิกทรัพย์มากกับมากหาที่ที่หาน่ะนะเลขล่างเด้
ค่ะ
ขายลอตเตอรี่สองตัวล่างอืม
ไปนี่ก็สิยิบ ยิบเลยไปนี่
ให้ให้ปู
โอ้บ่เคยซื้อลอตเตอรี่หลายจะได้กวดเอาเลขหนึ่งเก้าค่ะกระดกกระดอเว้ยเนาะ
งวดที่แล้วก็พี่บ่าวนะส่งให้แม่บอกว่า กลับไปก็ไปกว้านเอาตัวนี้นะแม่เลยไปกว้านเอาหนึ่งเก้านะตอนวันนั้นนะผม ผมก็จำได้อยู่
ให้ปูไปจับใบโหลดเนาะ
แม่ก็ไม่ได้เอาตัวกลับนะเอาเอาไว้น้อย
สาธุ
การสองตัวมันจะเป็นนั่นลอตเตอรี่นะ
เอาแม่ไม้โชว์บัดนี้
บ่ว่า
แม่น้องโชว์
เอาโซ่แม่โซ่โซ่เอาโซ่
ซอยกันยกซอยกันยกกันยกให้ตั้งคนน้ำ
คน ค่ะ
อ่า
เออ
นี่นะครับผม
ไปห้าว
ไปห้าวเอาแม่
ยายชอบวัตถุอะไรยังไงนะ
ถึงยกทีมแม่นบ่ค่ะ
แม่
ป้า
ถูกยกทีม
ถูกยกทีมนะครับผมนี่นะครับผม
สาวกาฬสินธุ์นี่นี่
อ่า
สาวกาฬสินธุ์ยกทีม
สาวเหลือน้อย
สาวเรือนน้อย
สาวกาฬสินธุ์ถูก
คนอธิษฐานว่า
เออ
นี่นะครับผม
เอายกแม่เอายก
อธิษฐานให้แม่สองนางด้วยเพิ่นว่า
จ้า
แต่มาวันนี้แม่สามนาง
อ่า
ที่เลขอยู่ในนี้
ว่ากันห้าวเอาแต่สิบเก้าติ
ค่ะ
แม่
ที่ปูบอก
ก็ขอให้ออก
ขอให้ออก
นั่นโลด
ของปู
เออขอให้ออก
นั่นแหละ
ขอให้ออกของปูดิล่ะ
ค่ะ
นี่นะครับผม
ก็จะบ่ซื้อตัวใดก็สิซื้อของปูนี่ล่ะขอให้ปูให้เฮ็ดให้มันออก
เราเชื่อปู่เนาะ
ใช่
ไม่เชื่อเจ้าของนี่นี่
เชื่อปู
จ้าจ้า
เชื่อปู่
อยากหัวแต่เก่านึงเขาได้บังคับสื่อติเขาได้แล่นน้ำก้นติ
ค่ะและน้ำก้นเอามาให้นี่ได้ทำแม่นี่ เอามาให้แม่นี่ แม่นี่ว่าเอาซื้อซอยเขาแน่
มาตัวทั้งเครื่องหลายอยู่ค่ะ
คันว่าซื้อบ่ได้ฮอดการน้ำมันว่าตีเก่านึง
ค่ะ
แต่ว่าแต่วันนี้ตัวที่แม่ชูอยู่นี่แม่มักหมดทุกตัว
จ้า
แม่ไม่ไม่เหมือนงวดก่อนแล้วนะครับผมวันนี้ก็คือเอา
วงกลมนั่นแหละให้ปังปังวงกลมนั่น
วงกลม โอ้วงกลม
กลมนี่ล่ะ
วงกลมก็คือศูนย์เจ็ดแปดกับห้าสี่
นั่นแหละ
เอาปังนี่แหละเอาปัง
ปังปัง
เอาปังปังนี่ล่ะเนาะ
แล้วยังให้ไปออกตัวอื่น
ปังปังจะได้จะได้เวียงได้วังไว
ก็สิได้มาก็สิได้มาอีก
นี่นะครับ คุณแม่สายซิ่งจากกาฬสินธุ์นะครับผม
โอ้ยได้ยินแต่เสียงรถบุ้ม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  มาแล้วอีแม่สายสิงเลยเนาะ
นี่นะครับผม
ไวเลยนะ
เราสายๆกับมานี่
ค่ะ
คือว่าพาไปแต่เช้าบ่ไปมื้อนี้ล่ะเพิ่นว่า
โอ้
เอาอันนั้นคุยกันเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยว
โอ้
แม่นเด้
มาแต่วัด
อันแม่น่ะโทรหาสิไปหาปู่มื้อใด
มาแต่วัด
วันก่อนก็
เอ้าถ้ามันนั่นก็ไปมื้อนี้แหละเพิ่นว่าเพิ่นว่า
แต่ผม
ไปก็ไปตัวมันยังทำอะไรเองได้แล้วว่าซั่น
แต่ผม
มาเลย
แต่ผมมีความรู้สึกนะ
พี่ผลไม้บ่ได้เอาอยู่เมืองกสินเด้
มีความรู้สึกว่ายังไง
อืมมีความรู้สึกว่าถ้าแม่ไปทำบุญที่วัดเสร็จแล้วแม่กลับมานี่ แม่กลับไปแม่ก็จะถูกอีกงวดก่อนแม่ก็
สาธุ
งวดก่อนแม่ก็ไปถวายกฐิน
ทองคำ
ใช่
ทองคำไว้แล้ว
แล้วก็แม่มานี่แล้วแม่ก็กลับไปได้ได้โชคได้ลาภงวดนี้ก็ขอให้เหมือนเดิมแม่
ก็ไปถวายไว้อีกแล้วดิเบิกทรัพย์ทองคำ
โอ้
สร้างสร้างมหาเจดีย์อยู่ที่วัดเพิ่นสร้างมหาเจดีย์
โอ้ตา
จะฉลองวันที่โอ้โอ้โอ้จะจะรอพระพุทธรูปทองคำวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
ไปไปตุนบุญไว้แล้ววันนี้กลับไปก็ถูกอีก
ไปตุน เออไปตุน
ย่า
นี่นะครับผมครับเป็นความเชื่อส่วน
นี่โซเฟอร์รถเด้อค่ะนี่โซเฟอร์ค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
เขาดูเนาะยายจิต
จ้า
ยายจิตทำไมเจ้าไปถึงเงินเบิกทรัพย์พารวยวะ
ครับผมนั่นก็เป็นแนวทางของคุณแม่สายซิ่งนะครับ ผมมาจากกาฬสินธุ์นี่นะครับรถคุณแม่ดูนะครับ คุณแม่ขับรถเนี่ยครับมาจากกาฬสินธุ์มาที่นี่งวดที่แล้วแม่ก็ไปได้เก้าหนึ่งนะครับ ผมแม่กลับมาอีกนะครับงวดนี้แม่กลับมาเอาโชคเอาลาภอีกนะครับ หนูนะครับแม่อุตส่าห์ซิ่งจากกาฬสินธุ์มานี่นะครับ ผมนี่นะครับมาด้วยความศรัทธาปู่ย่านะครับเดี๋ยวก็ได้โชคได้ลาภครับผมแต่ เอฟ ซี คนไหนอยากมาก็มาได้นะครับ ผมเบิกทรัพย์ใจดีนะครับ ผมต้อนรับหมดทุกคนนะครับ ผมพี่บ่าวก็นำเสนอตัวเลขไปแล้วนะครับ คุณแม่บอกแล้วคุณแม่มักที่วงกลมนะครับ ผมถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บ่าวด้วยนะครับ ผมตัวเลขก็มีเข้ามีออกมีหลุดนะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะผม นี่นะครับ บรรยากาศนะครับผมนี่นะครับ ครับ ครับพี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมขอ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆหมานๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม